ขุมทรัพย์ของน้องเป่าเปาลูกกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับสาวน้อยคนนี้ค่ะ ลูกสาวของคุณแม่กุ๊บกิ๊บและคุณพ่อบี้ เค พี เอ็น งานนี้หลายคนเองนะคะ ก็อยากจะทราบเลยค่ะค่าตัวของน้องเป่าเปาสูงขนาดไหน ซึ่งวันนี้เองเราก็ไม่พลาดหาข้อมูลมาฝากกันด้วย ครอบครัวนี้ค่าตัวนั้น ถ้าไปทั้งครอบครัวจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน ถึง สี่แสน บาทต่อชั่วโมงค่ะ หากเป็นงานคู่แม่ลูก พ่อกับลูกจะลดเหลือเพียง สองแสน บาทแต่ถ้าหากเป็นบี้กับกุ๊บกิ๊บเองออกงานคนเดียว จะค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาทค่ะ น้อยกว่าการไปออกกับลูกสาว เรียกได้ว่าค่าตัวออกงานของน้องเป่าเปาเทียบกับซุปตาระดับเมืองไทยอันดับต้นๆเลย เพราะระดับหมากคิมเอง บอย ใหม่ เจนนี่ ซอมิน มาริโอ จะเรทค่าตัวอีเวนต์งานหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่ แสนห้าถึงสามแสน บาท ขณะที่ณเดชน์ญาญ่าออกอีเวนต์คู่กัน ครั้งหนึ่งก็ตกคนละ สามแสน บาท ที่สูงสุดก็คืออัมอยู่ที่เรทราคา สามแสน บาทต่อชั่วโมง แถมจะรับเฉพาะงานของผู้จัดที่สนิทกันเท่านั้นค่ะ เพราะว่าค่าตัวนั้นเรทสูงลิบลิ่วเลยทีเดียว กับล่าสุดนี้นะคะ ก็มีวิพากษ์วิจารณ์กันไปเลยค่ะว่าให้น้องเป่าเปานั้นทำงานไปตั้งแต่เล็กหรือไม่ ซึ่งวิจารณ์ในครั้งนี้บี้กุ๊บกิ๊บเอาลูกมาหากินหรือ แต่คุณแม่อย่างกุ๊บกิ๊บยืนยันค่ะว่าหากงานไหนไม่เหมาะกับเด็กอย่างน้องเป่าเปาก็จะไม่รับและไม่แคร์คำวิจารณ์ เพราะไม่เห็นว่าเป็นเรื่องผิดตรงไหน หากเด็กๆนั้นจะสามารถหาเงินเข้าหาบัญชีตัวเองได้ตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะสุดท้ายเงินก็จะเข้าไปที่บัญชีของลูก ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่เปิดเผยได้ฟังกันค่ะ